ซองมาน้ำกันนะครับเมื่อนี้ก็แอดมินก็ได้ พามาเอาตัวดีน้ำปูนี่ละหลวงปู่เพิ่นอยู่ในนี่ละ เพิ่นสิงสถิตอยู่ในนี่ละเพิ่นออกจากหลวงปู่ใหญ่เพิ่นก็เข้ามาเทียมสถิตอยู่ในต้นไม้นี่ละ คือปั้นหลวงปู่ใหญ่แล้วแล้วเพิ่นก็จังสิออกไปเทียมอีก เมื่อนี้แอดมินก็ได้มาขอ ขอตัวดีขอโชคขอลาภนำเพิ่นเนาะ ถ้าหาก เห็นแล้วก็บอกกันได้แล้วครับ บางเทีบางที่แอดมินก็ตาว่าดี มาลุ้นนำกันครับ
ซองอะไรไง ซองน้ำกันซ้ำกันซองหลายๆตา
ซองครับผู้ใดตาดีก็มีโชคครับ เห็นบ่
อันนี้ซองอยู่ จะเตรียมนี่กันได้แล้วอยู่
บังบ่บังบ่
นิ่งๆนิ่งๆซองเป็นจุดซองไปเลยบ่ต้องห่วง ประสบการณ์เหลือเฟือผู้นี้ นิ่งๆ จ้องโดนๆแต่ละจุด
ตาดีมีโชคเด้อครับเด้อตาดีมีโชค เบิ่งซอยกันครับ เทียบเพิ่นให้โชคงวดวันที่หนึ่งนี่ล่ะ เมื่อนั้น มาเอาอยู่นี่ล่ะเห็นเด็กสิบสี่มันว่าว่าเป็นสี่สิบสี่ไปซื้อสี่สิบสี่มันออกสิบสี่ งวดงวดนี้มาขออีก
พี่น้องอยู่ทางบ้านซ่องไปเด้อครับเด้อซ่องเบิ่งนำกันนะครับ ผู้ใดเห็นเป็นตัวใดนะครับ เดี๋ยวเบิ่งเทละมุมแล้วจะค่อยมาวิเคราะห์กัน มาเบิ่งกันเทละจุดเทละจุดไปนะครับ เดี๋ยวแอดมินสิจ้องให้เบิ่งเป็นจุดจุดไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ไปพร้อมๆกัน ว่าผู้ใดเห็นอยู่หม่องใดแอดมินสิเดียวเห็นบ่ คันแอดมินบ่เห็นพี่น้องเห็นก็คอมเมนต์บอกกันนะครับเด้อ มือกับบ่ใครนิ่งครับ
วันเด็กสี่ เด็กสองตัวนี้นะ
เลขสี่กับเลขสองครับ
คล้ายๆก็เด็กสี่เด็กสอง ตัวผู้ตาดีบ้างกันแล้วครับ
จุดนี้เพิ่นเห็นเป็นเลขสี่กับเลขสองนะครับ เดี๋ยวแอดมินลงมาเบิ่งทางล่างครับ เบิ่งต่ำลงมาอีกหม่องที่ถูกแป้งนะครับ คันบ่เห็นก็คงสิลูบแป้งใหม่อีกเทื่อนึงนะครับ พี่น้องเห็นบ่น้อ พี่น้องซ่องไปน้ำกันนะครับเด้อซ่องไปน้ำกัน หาเที่ยพี่น้องเห็นโชคลาภ ก็ขอบุญบารมีเจ้าภูมิเจ้าที่ ที่ปกปักรักษาภูมิสถานแห่งนี้ ทรงโชคลาภให้ลูกหลานได้มองเห็นได้เด้อเปิดหูเปิดตาให้ลูกหลาน ให้ลูกหลานได้เห็นโชคลาภได้เห็นตัวเด็ด เห็นรางวัลที่หนึ่งหรือว่า รางวัลสองตัวสามตัว ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่นำได้เด้อสาธุ เปิดหูเปิดตาลูกหลานผู้เขามาชมผู้เขามาซองเบิ่งน้ำกัน ให้มี หูแก้วตาทิพย์มองเห็นตัวเลข ที่เป็นโชคลาภในมื้อนี้ ในวันที่หนึ่งนี่เด้อ เจ้าภูมิเจ้าที่ปู่ย่าตายายเลย พ่อใหญ่เห็นตัวใดบ่
บ่เห็น
นั่งอยู่ไกลๆ
ใส่แว่นขยายอยู่บ่เห็นอยู่บ่อยู่จักตัวอยู่บ่ <laughs> บ่ได้เอาแว่นมานำตาบ่ดี
คันมีไม้ยาวๆซี่ๆอยู่เดี๋ยวนี้ แต่ว่าไม้อยากสั้นเดี๋ยวเดี๋ยว ขยับเขาอีกจักหน่อยกัน
โอ้ยบ่เห็นหยัง บ่ถ่ายรูปเอาแล้วก็มา เบิ่งเอา
อ๋อถ่ายไปเบิ่งเอาติตา เดี๋ยวเด้อผมผมก็สิส่องสิแหละส่องพาพี่น้องส่องเบิ่งกันไปก่อนนะครับ
ตาบ่ดีปานนั้น
เห็นอยู่จุดใดเนาะบางอย่างนะ คือหายไปเร็วแท้เนาะ คือหายแวบเดียวนึงเนาะ นี่ตรงนี้ ตรงนี้คือหนึ่งกับเจ็ดนี่ คือเลขหนึ่งเจ็ดนะครับ
อืม คล้ายๆเลขหนึ่งเลขเจ็ด
หนึ่งเจ็ดแม่นบ่
คล้ายๆเลขหนึ่งเลขเจ็ดอยู่
ใช่เลขหนึ่งเลขเจ็ดเนาะ
แต่ว่าคันบ่ท่วงก็จักสิว่างได้บ่ท่วงแล้วมันคือโลดนะ
เออ หนึ่งเจ็ดทั้งนี้ก็คล้ายๆกับเลขสามเนี่ย
อืม
จุดนี้คล้ายๆเลขสามเนาะ หนึ่งเจ็ดสามบ่
เลขสาม
พี่น้องทั้งบ้านเห็นเป็นตัวใดเนาะ เห็นเป็นหนึ่งเจ็ดสามบ่เนาะ เดี๋ยว
เห็นบ่
เอ็นกล้องมาทางนี้จักหน่อยครับ คุณตาถ่ายรูปไว้บ่
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปไว้เด้อคันบ่ได้ซอง
เพราะบ่ได้มันตาบ่ดี
เออตาบ่ดีเอาไปลักเบิ่งผู้เดียวคุณตาได้ตัวใดเราโทรบอกลูกหลานพร้อมเด้อ หาเทื่อโชคลาภหาเทื่อคุณตามองเห็น บางเทื่อก็อาจสิบ่เห็นตอนนี้นะครับ คุณตาเพิ่นก็ ถ่ายรูปไปนำอาจสิมองบ่เห็นตอนนี้อาจสิเป็น กลับไปบ้านแล้วก็จะค่อยเห็นก็เป็นได้นะครับ ตรงนี้แอดมินเห็นเป็นเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดนะครับเด้อนี่เลขหนึ่งอยู่ทางหน้าเลขเจ็ดอยู่ทางหลังนะครับ อย่าลืมว่าหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันนะครับอาจจะเป็นเจ็ดเจ็ดก็ได้นะครับหรือสิเป็นหนึ่งหนึ่งก็ได้นะครับอาจเป็นเลขเบิ้ลก็ได้ อ่า พี่น้องก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ เพราะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับดวงของเฮานะครับ มันติดงอแงงอแงงอแงไว้ คนเบิ่งสิตาไหลเลยนะเป็นแนวนี้ เอาพี่น้องกับเบิ้งนะครับเด้อมองที่แอดมินได้ซี่ไปเมื่อตะกี้ ว่าสิเห็นคือกันบ่นะครับ ลุงเห็นตัวใด อ่ะเอาไม้ซี่เลย ซี่ให้พี่น้องทางบ้านเพิ่นเห็นนำว่าเป็นตัวใดนะครับ
ตัวนี้เบิ่งอย่างหนึ่งคือเลขห้า
อยู่ทางนานบ่
ทั้งหน้าคือเลขห้า
อ๋อ เอาพี่น้องเบิ้งนะครับเด้อซี่จุดใดพี่น้องเบิ้งไปพร้อมๆกันนะครับ ผู้ใดเห็นเป็นตัวใดก็คอมเมนต์มาบอกกัน ผมเห็นเป็นหนึ่งเจ็ดกับเจ็ดเจ็ดนะครับจุดที่ผมซี่ อาจจะเป็นไปได้หรือเป็นไปบ่ได้ก็เป็นได้นะครับอันนี้อยู่กับโชคกับดวง แต่ว่าภูมิเจ้าที่ปู่เพิ่นก็ให้แล้วนะครับ ตามที่เขาขอเพิ่นก็ให้มาแล้วแต่ว่าสายตาของเขาสิเห็นเป็นโชคลาภบ่ดวงของเขาสิให้บ่ อ่า ดวงของเขาสิถึงเพิ่นบ่ อันนี้ขึ้นอยู่กับดวงนะครับดวงล้วนๆ อ่าเดี๋ยวซูมให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆอีกจักน้อยนะครับ จุดที่ผมเห็นเป็นหนึ่งเจ็ดหรือว่าเจ็ดเจ็ดนั่นพี่น้องเห็นเป็นตัวใดเนาะ
คล้ายๆคือเลขห้าหนึ่งเจ็ดไปซั่นแหล้วอยู่หน้าตรงหน้าอยู่
คล้ายๆหาหนึ่งเจ็ดป่ะ
เพราะว่าอยู่เด็กหาอยู่ตหน้าหนึ่งเจ็ด
อืม
คล้ายๆคือเลขห้านี่นะตัวนี้คล้ายๆคือ
อืมคล้ายๆหาหนึ่งเจ็ดว่ะ
คือห้าหนึ่งเจ็ดบ่
โอ้นี่บ่นี่บ่ เลขห้าเลขห้าน่าจะเป็นตรงนี้นะ
อาจจะเป็นเลขห้าอยู่นะเดี๋ยวเบิ่ง
นี่นี่นี่ นี่เลขห้า
อืมอืม
นี่เลขห้าเนาะ
ว่าจุดนั้น
จุดนี้น่าจะเป็นเลขห้า ห้าหนึ่งเจ็ดก็เป็นได้นี่หนึ่งเจ็ด เจ็ดมาทางหลัง
ตาดีมีโชคครับ เบิ่งนำกันครับ
ตาบดีก็สิมีโชคอยู่ว่าแต่ผู้ใดเข้ามาส่องนะครับเบิ่งคอมเมนต์บอกกันนะครับเด้อผู้ใดเห็นเป็นตัวใดนะครับ อันนี้อยู่ต้นโพใหญ่นะครับอยู่วัด
ดงตาว
บ้านดงเต่านะครับ
สุดก้อนก็อยู่หม้องนี้ล่ะ
อ่างวดก่อนเพิ่นก็ได้ตรงนี้ครับ
ได้ มันออกสิบสี่มาเบิ่งที่หลังสิบสี่ แอดมินว่ามันเป็นคล้ายๆคือเลขสี่สองตัวเลยไปซื้อสี่สี่
ครับเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆนะครับ
มา
เข้าไปใกล้ๆ
บัดออกสิบสี่แล้วมาเบิ่งคักๆมันเป็นสิบสี่ตอนออกแล้ว จึงเสียดายนำก้น งวดนี้ก็เลยมาขอนำเพิ่นอีกอยู่หม้องนี้ล่ะหม้องเก่านี่ล่ะ
พี่น้องเห็นเป็นตัวใดเนาะ เห็นเป็นตัวใดก็คอมเมนต์บอกกันนะครับเด้อแบ่งปันกันนะครับ โชคลาภ เดี๋ยวเพิ่งจุดนี้กันครับ หรือว่าสิ รูปอีกจักเทื่อกันนะ อาเทียเพิ่นให้ชัดกว่านี้ หรือสิเป็นจังใดก็จะค่อยมาเบิ่งเอาขอรูปอีกเทื่อนึง นะครับขอรูปอีกเทื่อนึง
ส้มน้ำกันเนาะพี่น้องบาดนี้ รูปอีกแค่สอง เป็นตัวใดบาดนี้
เบิ่งมุมนี้กันเนาะ เอาเปลี่ยนมุมหลังมาไง เบิ่งหลายๆมุม มาเถอะเพิ่น บัดทีนี้มาเบิ่งมุมนี้เด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งมุมนี้ครับเบิ่งไปทีละจุด อันผู้สิมีโชคนี่สิเหลียวเห็นปั๊บเลยนะครับ เป็นปริศนานะครับ คล้ายๆเป็นนิมิตนะครับ เป็นมิติ เขาก็เบิ่งแบบมิตินะครับ ใส่จิตเบิ่งนะครับ